สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับฟางณัฐวรรณทางช่อง Lady Fang คลิปนี้นะคะก็มาตามชื่อคลิปเลยนะคะ ว่าจะมารีวิวกันแดดอีกแล้วนะก่อนอื่นฟางต้องขอบอกก่อนเลยว่าฟางเนี่ยเป็นทาสการตลาดกันแดดมาก ไม่ว่าตัวไหนที่กำลังดังตัวไหนที่เขารีวิวว่าดีอะไรเงี้ยคือซื้อมาลองมาใช้หมดเลย แต่ว่าตัวที่จะหยิบมารีวิวในคลิปนี้จะเป็นตัวที่ฟางหยิบใช้บ่อยมากๆ และใช้มาจนเกือบจะหมดหลอดแล้วนะคะ และคิดว่าซื้อซ้ำได้ไปต่อแน่นอน ซื้อซ้ำหลอด 2 อย่างแน่นอน ก็เลยคิดว่าเอามารีวิวบอกต่อเพื่อนๆทางช่อง YouTube กันบ้างดีกว่านะคะเผื่อใครที่กำลังมองหากันแดดที่ให้ความเป็นผิวธรรมชาติ เป็นผิวแบบเนี้ย ทาแล้วเหมือนไม่ได้ทาอะไรแต่ว่ามันช่วยแบบ ทำให้แบบงัดผิวออกมานะคะ ให้ผิวแบบดีเหมือนกับตื่นขึ้นมาแล้วงานผิวดีเลยอะไรอย่างนี้เนาะเผื่อจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ให้เพื่อนๆได้ไปลองเลือกซื้อเลือกหามาใช้ดูนะคะ ซึ่งกันแดดที่ฟางพูดถึงนะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะ กันแดดเบสมะเขือเทศนั่นเองนะคะ หรือว่าชื่อเต็มๆยาวๆของน้องก็คือ Tomato Base and Tone Up CC Cream SPF 50 PA บวกบวกบวกค่ะ หรือที่กำลังดังๆอยู่ใน TikTok ตอนนี้ แล้วก็เรียกกันติดปากว่ากันแดดป้าปุ๊กนั่นเองค่ะ กันแดดตัวนี้นะคะ ฟางได้มาในราคา 259 บาทนะคะ ปริมาณ 15 ml นะคะ จะเป็นหลอดแบบนี่กล่องแพ็กเกจของเขาน่ารัก จะเป็นครีมครีมม่วงๆแบบนี้นะ อันนี้ก็คือฟางแกะใช้แล้วแต่เอากล่องมาให้ดูแค่นั้นเองนะคะ หลอดจริงก็จะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งจะหมดแล้ว ใช้มาจะหมดแล้วทุกคน ตอนแรกเนี่ย ตอนที่ได้ยินชื่อตอนแรกคือต้องขอแอบเมานิดนึงนะคะ เพราะว่าชื่อน้องยาวมาก น้องเป็นทั้ง Tomato น้องเป็นทั้ง Base and Tone Up น้องเป็นทั้ง CC Cream น้องเป็นทั้งกันแดด คือตอนแรกคืองงมากว่าตกลงน้องจะเป็นอะไรกันแน่นะคะ แต่พอได้ลองใช้ก็เลยได้เข้าใจว่าอ๋อที่มาของชื่อน้องก็คือว่าน้องเป็น Base Tone Up เนื้อ CC Cream ค่ะทุกคน แล้วก็ผสมสารกันแดด SPF 50 PA บวกบวกบวก และนั่นก็คือที่มาของชื่อน้องนั่นเองค่ะ ซึ่งเหตุผลนะคะที่ฟางได้เลือกใช้กันแดดตัวนี้นะคะ เอามาลองใช้เพราะว่าเขาทำมาเพื่อตอบโจทย์ผิวคนบอบบางแพ้ง่ายนะคะ หรือว่าคนที่ผิวกำลังเป็นสิวอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถใช้ได้เลย เพราะว่าเขาไม่มีส่วนผสมของน้ำหอม พาราเบน ซิลิโคน แล้วก็แอลกอฮอล์ค่ะ ซึ่งถ้าไม่มีส่วนผสมของสีอย่างนี้คือจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่แบบทำให้ฟางตัดสินใจซื้อได้ไวมากๆเลย เพราะว่าฟางกลัวหน้าฟางแพ้มาก เพราะผิวฟางเป็นผิวที่เคยติดสารมาก่อนนะคะ ผิวจะค่อนข้างแพ้ง่ายมากๆเลยทุกคนทำยังไงก็แบบ ยากมากนะคะ เวลาที่เราจะเลือกใช้อะไรเนี่ย ก็เลยต้องเลือกเยอะเนาะ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน ไม่มีซิลิโคน ไม่มีแอลกอฮอล์อะไรเงี้ย ก็คือเลือกเลยใช้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือสารสกัดของเขาจะจัดมาแบบหลักๆเลยนะคะ 3 อย่างด้วยกันก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะ รากชะเอมเทศ แล้วก็วิตามินซีค่ะ ซึ่ง 3 ตัวนี้มันเหมือนกับว่าจะช่วยบำรุงผิวหน้าของเราด้วยเนาะ เพราะว่าประโยชน์จากมะเขือเทศนะ ประโยชน์จากรากชะเอมเทศวิตามินซีอะไรเงี้ย ก็คือช่วยบำรุงผิวหน้าอยู่แล้ว และที่สำคัญเขา confirm มาว่ากันแดดตัวนี้ไม่อุดตันไม่ก่อให้เกิดสิวอย่างแน่นอนค่ะ นี่นะคะหลังจากที่ลงไปครึ่งหน้านะทุกคนเห็นไหม เห็นความแบบว่าแตกต่างแบบชัดเจนไหมทุกคนก็คือรอยช้ำบริเวณรอบดวงตาทั้งหมดนะคะ ถือว่ารอบเดียวกลบไปแบบได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ผิวเนี่ยคือแบบเนียนกริบเลยเห็นไหมแล้วมีความเงาฉ่ำวาวเล่นแสงทุกคนดู แต่ว่าไม่มีความมันไม่ทิ้งความมันใดๆไว้เลยนะคะ แต่เนี่ยเป็นผิวเล่นแสงแบบเหมือนกับงัดผิวออกมา แล้วก็สีผิวที่มันไม่ค่อยสม่ำเสมออะไรเงี้ยคือ ปรับขึ้นมาหมดเลย แล้วมีความแบบชอบมากเลยทุกคนดูนะมันมีความแบบฉ่ำเป็นผิวออกมาเหมือนกับเอ้ยตื่นมาผิวแบบนี้เลยอะไรอย่างงี้นะคะ นี่ดู อ่ะดูชัดๆเทียบสองข้าง เสร็จแล้วค่ะ นี่ก็คือทาลงมาทั้งหน้าแล้วนะคะ ผิวก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ขอเอา หน้าม้าลงนิดนึงนะคะ เพราะว่าทนดูหน้าบวมๆของตัวเองไม่ไหวแล้วทุกคน เอาละค่ะ และนี่ก็คือทาเสร็จแล้วนะคะ ทาอย่างไรให้เหมือนไม่ได้ทาอะไรเลย เหมือนแบบว่าเอ้ยตื่นมาผิวนี้เลยทุกคนทั้งที่เมื่อกี้ก่อนหน้านี้คือคนละหน้ากันเลยนะ ผิวหน้าหลังทานะคะ คือบางเบามาก เบาสบายหน้ามากทุกคนเหมือนทากันแดดเพียวเลย แต่ว่าตัวเนี้ย น้องเนี่ยดีกว่ากันแดด pure ตรงที่ว่าน้องเป็น base tone up ผสมสารกันแดด ซึ่งพอมันเป็น base tone up มันก็คือช่วยปรับผิวหน้าเราอะให้ดีขึ้น ปรับสีผิวให้สม่ำเสมอขึ้นเบลอรูขุมขนอะไรเงี้ยเพื่อที่แบบเราถ้าเราจะแต่งหน้าอะไรเงี้ยก็จะแต่งหน้าง่ายขึ้น จะช่วยให้เมคอัพติดทนขึ้นนะคะ แล้วก็แบบสภาพผิวหลังจากที่ทา pure ๆคือ ดูทุกคนมันมีความเหมือนกับแบบเป็นผิวอยู่เลยอะมันยังเป็นผิวอยู่เลย มันมีความเงาเงาดูผ่านกล้องเห็นไหม มีความฉ่ำวาวเหมือนอุ้ยตื่นมาคือผิวนี้เลยอะไรอย่างงี้นะคะ ใครนะคะที่แบบอยากชอบที่จะทาเพียวๆตัวเดียวเหมือนฟางก็สามารถทาได้นะทาตามได้เลยแต่ว่าฟางต้องบอกก่อนว่าสักประมาณสัก3ชั่วโมงอะไรเงี้ยอาจจะต้องมีการซับมันแล้วนะคะ ส่วนใครที่แบบอยากให้ช่วยเรื่องคุมมันขึ้นมานิดนึงก็สามารถเซตแป้งเพิ่มได้เลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะตัวนี้ด้วยความที่น้องเป็น base tone up นะคะ ถ้าใครที่เป็นสายแต่งหน้าสาย beauty นะคะ แต่งหน้าทับคือไม่ต้องกลัวเลยว่าน้องเนี่ยจะไปกวน makeup นะคะ น้องไม่กวน makeup อย่างแน่นอน ไม่ต้องกลัวว่าแต่งหน้าปุ๊บแล้วจะเป็นคราบอะไรอย่างนี้นะไม่เป็นค่ะ น้องอะช่วยแต่งให้เราอะแต่งหน้าง่ายขึ้น แล้วก็เครื่องสำอางติดทนขึ้น แล้วขอบอกอีกนิดนึงนะคะว่าน้องเบสมะเขือเทศตัวนี้ไม่ว่าจะทา pure หรือว่าทาแล้วก็แต่งหน้าซ้ำอะไรอย่างนี้เนาะ บอกก่อนเลยว่าเวลาที่น้องเซ็ตตัวเวลาที่เวลาผ่านไปนะคะ เมื่อตัว base ตัวนี้เริ่มเซ็ตตัวปุ๊บผิวสวยกว่าตอนทาใหม่ๆอีกทุกคนดู จริงๆ เวลาที่มันเซ็ตตัวมันเป็นอะไรที่ฟางชอบมากๆ มันดูแบบ <gasps> ผิวผ่องออร่ามาก มันไม่มีความ drop เลยแม้กระทั่งยิ่งเหงื่อไหลหน้ายิ่งสวยนะคะ ไม่มีแบบว่าไหลเยิ้มลงมาเป็นคราบแป้งอะไรเงี้ยไม่มีแล้วที่สำคัญก็คือที่ฟางชอบทาตัวเดียว pure ๆเนี่ยเพราะว่าสามารถทาซ้ำระหว่างวันได้ มันไม่เป็นคราบเลยค่ะเอาละค่ะทีนี้เรามาสรุปกันนะคะ หลังจากที่ได้ใช้เบสมะเขือเทศตัวนี้นะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าฟางใช้เกือบจะหมดหลอดแล้วและแน่นอนว่าจะต้องซื้อซ้ำหลอดที่2อย่างแน่นอน ก็คงไม่ต้องบอกนะคะว่าพึงพอใจมากแค่ไหนนะ เพราะว่าเรามาสรุปกันเลยนะคะสำหรับสภาพผิวฟางนะคะ ที่ได้ใช้ก็คือมีความรู้สึกว่าชอบสีของน้องมากสีไม่วอกไม่ลอยนะคะ ทุกคนดูนะสีแบบกลืนไปกับผิวได้เลย อันนี้ฟางทาตัวเดียวเพียวๆนะ แล้วก็ไปทาลิปเพิ่มนะคะกรีดอายนิดหน่อยนะ ดูแบบว่าเป็นผิวธรรมชาติเกาหลีเลยทุกคนแบบบางเบาเหมือน แต่งน้อย แต่ว่าผิวดีอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือต้องชอบมากๆเลยนะคะ แต่ว่าฟางขอไม่ confirm แบบ จริงจังนะว่าคนผิวคล้ำผิวสองสีใช้ได้แล้วจะไม่วอกเพราะว่าตัวฟางเองกับฟางยังไม่เคยได้ไปลองกับคนที่แบบผิวสองสีผิวคล้ำเลยนะคะ ได้แค่แบบลองใช้กับตัวเองที่เป็นคนผิวขาวเหลืองนะคะ รู้สึกว่าถูกใจในสีของเขามากก็เลยจะไม่ขอ confirm ว่าผิวดำผิวคล้ำอะไรเงี้ยใช้แล้วจะไม่วอกไม่ลอย อันนี้ก็คือต้องไปลองกันเอาเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบมีผิวสองสีผิวคล้ำแล้วก็ไปลองใช้แล้วรู้สึกว่าเป็นยังไงวอกไหมหรือว่าไม่วอกใช้ได้อะไรเงี้ยก็มาคอมเมนต์บอกต่อเพื่อนๆกันได้ใต้คลิปนะคะ ต่อมาอีกสิ่งหนึ่งที่จะต้องมอบมงให้กับเบสมะเขือเทศตัวนี้แบบจริงจังมากๆเลยนั่นก็คือเรื่องของเนื้อ CC ครีมของเขาค่ะ มันเป็นเนื้อที่แบบเกลี่ยง่ายมากบางเบามากๆเลยทุกคน คือฟางอ่ะจะเป็นช่วงนะคะ ผิวหน้าของฟางมันจะเป็นช่วงๆเนาะก็จะมีช่วงที่แบบประจำเดือนมาอะไรเงี้ยก็จะมีช่วงสิวเห่อแล้วเวลาที่เราใช้ผลิตภัณฑ์รักษาสิวอะไรเงี้ยผิวหน้าของเราก็จะค่อนข้างแห้งแล้วบริเวณสิวมันก็จะเป็นขุยเพราะมันแห้งลอกอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วเวลาฟางไปใช้กันแดดตัวอื่น หรือว่าพวกรองพื้นอะไรใดๆเนี้ยก็คือไม่สามารถช่วยได้มันจะแห้งมันจะเป็นขุยบริเวณที่เป็นสิวอะค่ะมันก็จะเป็นขุยแต่ว่าตัวเบสมะเขือเทศตัวเนี้ยต้องมอบมงให้นางเลยเพราะว่าทาลงไปแล้วมันเหมือนแบบช่วยบำรุงอีกขั้นหนึ่งอะมันไม่ทำให้บริเวณที่เราเป็นสิวอะมันแห้งลอกหรือว่าเป็นขุยหรือว่าทำให้น่าเกลียดกว่าเดิมอะไรเงี้ยแต่มันช่วยแบบ คือบอกไม่ถูกอธิบายไม่ถูกนะต้องไปลองใช้กันเอาเองนะคะคนผิวเป็นสิวเนี่ยควรใช้มากๆเลยตัวนี้นะแล้วก็ด้วยความที่น้องอ่ะบางเบานะคะมันก็เลยแบบไม่ค่อยหนาอะไรเงี้ยเวลาล้างหน้าเวลาที่เราเช็ดออกอะไรเนี้ยมันก็คือแบบง่ายมากแบบสำลีแผ่นเดียวก็คือเอาอยู่นะถ้าเราไม่ได้แต่งหน้าซ้ำทาตัวเดียวเพียวๆนะแล้วก็ฟางเคยแบบใช้เบสมะเขือเทศตัวเนี้ยแล้วก็อยู่ไปเลยทั้งวันเกิน12ชั่วโมงเพราะเดินทางอะไรอย่างงี้เนาะปรากฏว่าไม่มีความแบบว่าระคายเคืองหรือว่าสิวผดขึ้นมีสิวขึ้นอะไรเงี้ยก็คือไม่มีอันนี้คือประทับใจมากๆเลยเพราะว่าเขาแบบ confirm มาเลยว่าผิวแพ้ง่ายผิวบอบบางเป็นสิวใช้ได้เพราะว่าเบสมะเขือเทศตัวนี้ไม่ก่อให้เกิดการอุดตันผิวนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ ดีถูกใจมากๆเลย เอาละค่ะส่วนใครที่ดูคลิปมาจนถึงตอนนี้แล้วนะคะแล้วแบบรู้สึกว่าอุ๊ยอยากลองใช้จังเลยอะไรอย่างนี้นะก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะตามช่องทางที่ฟางแปะเอาไว้นะคะหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะคะเข้าไปสั่งซื้อมาลองใช้กันดูนะคะใช้แล้วเป็นยังไงชอบหรือไม่ชอบตรงไหนยังไงนะคะใช้แล้วเหมือนที่ฟางบอกฟางรีวิวหรือเปล่านะคะก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนะคะตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะฟางขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วค่ะบ๊ายบาย